สบ,บายดีทุกคนคลิปนี้เราจะพาทุกคนมารอบเบิ่งเขตอนุรกนนักษ์ปวสร์ในนครจันทร์เนาซึ่งงานล่งที่เราได้ท่ายทุกคนเห็นอยู่ปัจจุบ,บันนี้จะเป็นงานที่ว่าแต่สมัยเก่าแก่ก็คือน่าจะเป็นทรงที่ว่าก็สร้างตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสหมดแล้วทุกคนซึ่งจุดที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือจะอยู่เขตบ้านเกาญอนเราเห็นไปอ่าคลินิกม่นจะเป็นขึ้นกับบ้านเกาญอน,นทุกคน โดยคลิปนี้จะพาทุกคนรอตั้งแต่เ่นแหละที่เฮาเห็นนี้จะเป็นห้องหม้อหม,ม้อสดทุกคนจะรอตั้งแต่บริเวณต้น,นาห้องหม้อหัศจรรย์ขึ้นไปหาแถวต้นนาวัดหอบแลก้วแล้วก็วัดสี่เกซึ่งทางเส้นนี้จะเป็นทางเส้นหนึ่งที่ว่าปัจจุบันนี้เมันยังจงจงยังลงเรือให้เห็นก็นคือจะมีต้นไม้ใ,ใหญ่ะอายเข้าไปในนัจะห่มเย็นละทุกคนเดียวเขาติดตามความานนรู้ชมพวกหนักเดี๋ยวจังเลยจะพาทุกคนย่างแต่ว่าเจ้านี่หามาเบิ่งงานล่างเก่านี่ก่อนทุกคนว่าอันนี้เราตั้งใจที่จะถ่ายเก็บให้เป็นมา ให้คนรุนหลังในเบิงพอนในปัจจุบันที่เราเห็นมันมีการสุดส่วมหลายเรเห็นเ่ามันมีบ่เริ่มจะมีการก่อสร้างอย่างเขาบอแน่ใจว่าจริงมีการทุบหมางหรือว่าเขาเรียกว่าอ่ามาทายเป็นการเก็บทักษาไว้ให้คนรุนหลังได้เห็นว่าปัจจุอ่าในตอนนี้มันเป็นยังไงนะเมื่ออีกสิบปีสาเปียงหน้าจะมีคนยกไม้มาเบิ่งเนาะเราเห็นตอนนั้นก็จะเป็นตึกเก่าเป็นเือนเก่ากันก่อนได้ป่ฮือนเก่า ทุกคนเดียวห้อย่างไปต่อเลยเอ่อหอมีปัญหาคือทุกคนเมื่อกี้เขาไปกินน้ำเย็นไปกินน้ำปั้นมาเลยว่าในตอนนี้เขาขอแห้งมีคิสเลตม่อย่างขาคอนะเอาจะลำบากนิดนึงในการภาคคลิปทุกคนเ่็นบอกงานลังนี้นนจะไมาว่าม,มีคนดูแล้วทุกคนก็จะเก็บไว้ให้คนเบิ่งชื่อ เอาแบบวันนี้ใจเพราะทีมีการมาเรียกว่าเฮ็ดปุระาบอลในอนาคตเนาะเพราะว่าคือสิแหละปลากับปลาทิ่มห้างไว้ให้คนเบิ่งซื่อๆแต่ว่าเขาบอกว่าเจ้าของงานหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของสิทธิ์นี่นะมันเป็นสีเฮ็ดยังเฮ็ดยังกับมันในอนาคตนะเป็เลยให้เก็บไว้ให้คนนุ้นลังในเบิ่งเนาะทุกคนตอนนี้มันอยู่ตนาห้องหม้อหม้อสดลังไม้เลยเนี่ยบอถึงหองหม้อหม้อสดลังไม้จะเป็นตัวนี้เอ๊บอ แต่เขามาันจะยืนในผิดนเดี๋ยวมาลรอเบอร์น้า,านกันทุกคนจำปะ่ะบริเวณนี้จังมีแต่ต้นใหม่ง่ายๆแบบว่าเป็นต้นใหม่ที่อยู่แคมทางอันนี้ครับบัวต้นหยางทุกคนเอ่อเราได้ยินก็นจะว่าว่าต้นทำหัวเนาะอันนี้ถ้า,าบ้านไปหัวว่าต้นหยางรบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของเขาเลยเนาะ เพื่อให้เราได้หูจากลำว่าบ้านทานของวัดต้นหยังึงที่เราเห็นดังลุมพูนจะเป็นหอหลักเมกืองทุกคนก็คือเขตอนุรักษ์ประวัติศาสตร์จะเป็นทางเส้นนี้ตั้งแต่แถวเริ่มจากวัดซีเมืองขึ้นไปทางด้านทิงกับวฮอดพุ่นบริเวณวัดองค์ตื้อนะทุกคนเขตนี้จะมีแต่วัดเก้าแก่ละกันมีเงินหลังแบบทรบงกระเกาสมัยฝรัง่งฝรั่งปกครองคือที่เราทหยเห็นในตอนนี้ทุกคนเนาะ เอาละกันจ้าเลมื้อนี้เฮามาติดตามรับสมเบื้องนํากัน mm hmm. เถอะว่าเฮากับเป็นเทือชนวิตที่เฮาได้มายางเละเบิ่งเละสมอยู่ในเขตเอิ้นว่าเป็นเขตอนุร,รักษ์ประวัติศาสตร์ของลเาเฮาก็คือมันจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึง่งทุกคนจะรู้สึกว่าสไตล์แบบนี้ตอนรับรู้สึกว่าตอนนี้เฮากาลังเป็นนักท่องเที่ยวมาจากทางต่างแขกหรือต่างประเทศมาเลาะเบิ่งสินะแบบจะได้คนละบรรยากาศจากที่ว่าในเมือก้อนเฮามีแต่ ขี่รถกายไปไกามาบ่ได้บ่เคยให้ความสัมคัญกับมันบ่เคยคิดว่าสี่มายางรอดเที่ยวมารอ,อ,อสมแบบนี้อีกแต่ว่าวันนี้เฮามาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นกนกันก็เลยว่าเออมันด้ความรู้สึกอีแบบนึงมันจะแตกต่างจากที่ว่าเอาขี่รถกายแบบพลาดเบิงบบ่งบ่ได้เบิ่งบ่ได้ตั้งใจเบิ่งละเอียดแต่ว่ามาในคลิปนี้เฮาก็ต่วตั้งใจที่จะมาเก็บภาบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิง่งก็คืออีก10ปีสัปีหลังอาจจะกลับมาเบิ่งคลิปนี้ คืดว่าลายคนแน่นอนเนาะอาจจะคืดทอดบรรยากาศเกาๆาคืดทอดอ่าสิ่งที่เขาเคยเหดในสมัยก้อนบอนที่เขาเคยไปประมาณนี้เนาะวันนี้เขาจะให้คลิปก็คือที่ยากส่วนทางขึ้นมาคือเพื่อให้ทุกคนเห็นว่ารถแล่นไปมาน้อยลร่ตําหใดกัที่เขาเห็นอยู่บริเวณนี้ทุกคนจะเป็น ขงเงมาสดตึกเก่าทุกคนเดีย๋ยวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือน,อนในม่กกอกรแม่นบนฝากรถจักรจะอยู่ฝากทางเบื้องทางเบื้องพุ่นเบื้องเข้มของแต่ปัจจุบันนี้ทางเบื้องเข้มของแม่นก็จะมีการบุรณนะหรือว,ว่ามีการเฮ็ดซีเฮ็ดตึตกไม้น,นะทุกคนก็กนเลยมาตัวน,นั้นแล้วเปลี่ยนมาเฮ็ดวงจรรถอยู่เบื้องนี้ทางเขาก็อยู่เบื้องนี้เนาะนจะตั้งเจ้าม่อกนนะทุกคนม่อกอนมันทางด้านนี้มันก็จะปิดปิดเป็นกำแพงปิดตายเลย เขาต้องเขาทางด้านหน้าหละครับทางด้านเบือ้องเข้มข้อ,ของพดุดอีกบางนึงสำหรับรถจักรเนาะอยวกถ่ายให้ทุกคนเห็นทางเบื้องถึงอันนี้มันต้นใหม่ง่ายหฮมเย็นดีทุกคนท่ามาตามทางเส้นนี้นะนักท่องเที่ยวต่างประเทศจะมากมาลาะยางโลตามทางเส้นนี้นอนยามแมลงหรือยามเมื่อเช้ามื่อสวยกัได้บรรยากาศดีกันทุกคนตอนนี้เอามาถ่ายมันเป็นเวลาชี่โมงแล้วเนาะก,ก็คือ ถ้ามาต้นสวยทั้งสิเป็นตอนแดดตอนห้อนก็ยามาย่างอยู่ในบริเวณนี้จะเป็นแบบว่ามันจะมีความพรมเย็นแบบบุึงกแด่เลยนะทุกคนจะมาย่างว่ากํำลังกายได้ทางต้นสวยตอนแรงตอนหนาก็คือกันเนาะบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่บนทารถเมล์ก็คือมันจะมีป้ายแนะนําเวลานักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวก็คือเขาจะสามารถมาเบิงตามป้ายก็จะมีแผนที่มีแมพ้นหนึ่คือจะแนะนําว่า สถานที่เลยยูสายฮะต้องไปประมาณจ็ดกิโลนะประมาณนี้เนาะก็จะมีป้ายแนะนำอยู่ฮะส่วนที่เราเห็นนี้ทุกคนจะเป็นอ่าวัดหอบกแก้วหอบกแก้วจะอยู่นี่เนาะวัดหอบกแก้วจะมาซิเกตจะอยู่เบื้องขวเบื้องที่เราขวาย่างอยู่พี่ส่วนทางแยกเบื้องนี้นนขนาวเลี้ยวไปนี่กับไปตกเซ่เข้มข้อ,ของเลยนะทุกคนจะไปตกเซ่ส่วนตอนจันทร์เนาะ อันนี้ยังเป็นกำแพงของอ่าข้อมองมอ,มอสดอยู่แล้วว่ะหัวข้อมองข้อมองมอ,อ,งมอ,มอ,มอสดอลไรเนะาะเบาไว้กัเริ่มลิ้นพันกันทุกคนอีกอย่างกันคือเอาที่บอกบางตัวยิบเอาลงไปกินน้ำปั้นกระหู้ย่วตัวเองมีอันนั้นทุกคนเป็นโรคแบบม,มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจได้เมื่อกี้ต้องฝากควาถามถา โอ้ทุกคนมาหนี้เอาได้เห็นตะเวนลายเห็นแดดลายออกตอนที่มองมือเสาร์มาจนฮอดอ่าว่างซามมงเห็นฝนตกตลอดทุกคนมันตกบุญน,นึงหลักกันเสาร์เสา,สาบุญน,นึงตกอีกทีหนึ่งแบบเห็นแบบชอบเห็นใหนหอาขี้ค้านสีออกไปใส่ก็ออกไปยากนะแต่เมื่อกี้เาก็ตัดสินใจมามาพอดีมาฮอดฝนตกก็นางเสาร์มุญหนึงพอดีฝนเสาแล้วก็คือโอกาสมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นนหมกันเนาะ อาจจะเป็นภาพรบรรยากาศที่หาเบื้องในยากได้แน่ในอนาคตนี้เพราะว่าฮากโบโฮูนัมกะบโฮูฮว่า,นานในอนาคตเพจน์ทีมีแผจนปรปับปรุงจังไหนเพนพัง,งเรื่องอาการสัญจรหรือว่าตามแคมทางต้นไม้พจน์ที่ตัดซิมบอสทีมียังบอ่นะอขนาดเขาก็เลยว่าที่โอกาสมาบันทึกไว้ว่าให้คนรุ่นหลังเขาได้เบื้องนะที่เราได้เห็นอยู่นี่จะเป็นวัด ห่อปากแก้วทุกคนห่อปาะแก้วจะติดกับนั่นเลยติดกับทางเบื้องนั้นจะเป็นห่อทำเนียบประธานประเทศหรือว่าห่อขามนั่นเองเนาะสทางเบื้องนี้จะเป็นศูนย์ส่งเสริมภาษาต่างประเทศเนาะสถาบันลาออสเตรียอยู่ยู่นี้นี่แต่ห้างย่างมันนี่จะหูงซึกว่างเตงได้จากแดดเนาะเพราะว่าเบื้องนี้กระจเด็ดเป็นมองเจ้ารถก็คือ ทางมันจะกว้างนิดนึงจะบมีต้นใหม่สองสองฟาคือบริเวณใกล้ห้องหมอกมโหสถถ้าเป็นใกล้ห้องหมอกมโหสถจะมันแปลว่าเป็นฟ้าห่มค่อนข้างแบบสวยงามเลยนะทุกคนจะมันต้องมันจะเป็นต้องทึกแดดเลยเนาะจะมาบริเวณนี้จีให้นอนมันมีต้นใหม่แต่เบื้องนั้นต้นใหม่สวยงามเลยทุกคนเดี๋ยวสีไปปิดคลิปอยู่บริเวณต้นอาวัดศรีสเกตหอมือหน้า ถ้ามีโอกาสขอฉีมาถ่ายคลิปรีวิวให้คนได้เห็นภายในวัดสีซิกเก็ตว่าปัจจุบันนี้เิ่นมีการปรับปรุงยังบอมีอยังเพิ่มเติมอีกวอนเพราะว่าวัดสีซิกเก็ตก็ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่ว่ามีความเก่าแก่ดังเดิมตั้งแต่สมัยอ,อ็แล้วสมัยโบาราณอ่า รถเขาค้างละทุกคนเพราะว่าตอนนี้ทามาเป็นเวลาเวลาซี่มงเดยมีซี่มงตรงทุกคนสี่มงไปน้อยนึงแหละกับบกตรงแล้วแล้วทีว่เห็นว่าก็าจะมาทายทายพีวดิ้งเนะาะก็จะมักมาทายโฮปทายอย่างไรละทายโฮปพีวดิง้งแล้วว่าทหยโฮปโฆษณาต่งางๆพก็อยู่ในวัดสีสเกตเนี่จะมีหลายหมุมหลายมองให้ทายเป็นแม่ว่าศิลปะยัำดังเดิมเนะาะเพื่อ หล,ลายๆคนจะนําไปเป็นภาพพื้นหลังเนาะโดยเฉพาะท่ายูทิ่งบอลว่าท่ายูทิ่งโฆษณาต่างๆถ้านังนทังก็จิเป็นแบบนี้ไปประมาณอา่าเพื่นละฮอตเทลส่วนน้ำพุทุกคนฮอตสวนน้ำพุแล้วก็จะเรือเป็นแบบเป็นงานเป็นงานจะบพรเห็นแบบต้นใหม้ล,ลายแบบนี้แล้วทางนี้จะเป็นประตูทางเขา้าห้องปากแก้วนบอททุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นง่ายงๆยงานจะเป็นห่อปลาแก้วอันนี้เขาไปเจ้าเองกันยังบอกันได้เขาไปจักเดือทุกคนเดียวเขาพยายามเทอากาศซอกหาอากาศมุวยวาถ้าเขาจะเปิดให้เขาลเลยฮะสิพาทุกคนเขาไปรอไปชมเน,นาะซึ่งตอนนี้เวลา4โมงก็จะปิดแล้วเขามาซาแดหลักอีกอย่างกับมื่อนี้มันมันฝนตกแลแหละก็เลยว่าบ่มีเวลา ชิมาตะใน,นกระนตกชิมาตะใน,นกระนตกว่าชิสึสเกตคือกันเท่ากันเขา,าได้มาไม่เท่าชิมาในมือเดียวกันคือเพราะว่ามันอยู่กล่องกันข้ามกันนี่ว่าชิสึเกตก็อยู่บางซ้ายนี่เนาะส่วนวัด,วดเป็นห่อที่ว่าห่อปากแก้วจะอยู่บางนี่เนาะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้เขากะซีพาทุกคนเบิงบง้งบรรยากาศสั้นๆประมาณนี้สุดท้ายนี่กะถ้าใครเบิ้งมาจุดหอจุดนี้กะฝากคอมเมนต์ให้ทุกคนคอมเมนต์ในห้องหัวเดียว่ายังมีคนเบิ้งเขาจบเนาะ แล้วก็ฝากด subscribe ช,อชอ่องขเราเพื่อเป็นกำลังใจวัาได้เ็ดคลิปต่อไปใน้อนสุดท้ายนี้ก็สชิคอปิดคลิปช่องนี้นะทุกคนไปแล้ว